สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำสูตรทำ Milo ที่อร่อยอร่อยที่สุดในโลก ในมาเลเซียทุกโรงเรียนมันจะมีรถบรรทุกนำ Milo มาขายให้เด็กนักเรียนทาน แต่ทำไปทำมาทำยังไงก็ไม่ได้รสชาติที่ต้องการเสียที สุดท้ายก็เลยมาลองวิธีนี้ดู ปรากฏว่าต้องใช้ Milo ห้า ช้อนโต๊ะ มาลองทำกันดูเลยนะจ๊ะ ทำพร้อมกันเลย Milo เอา Milo ที่ไม่เป็นสามในหนึ่งอย่างนั้นนะคะ Milo เพียวๆเลย แล้วก็นมข้นหวาน สาม ช้อนโต๊ะ ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ยังเหลืออีกหน่อยนึงเทให้หมดเลย ใส่น้ำร้อนลงไป หนึ่ง ถ้วยตวง หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยจ้าพอเข้ากันดีแล้วก็เทเข้าไปในผง Milo ของเราได้เลย สูตรนี้ขอบอกเลยว่าอร่อยสุดๆ ลูกเด็กเล็กแดงชอบมากๆเลย เทลงไปเลยจ้ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลย คนให้ Milo ของเราละลายพอหลังจากละลายดีแล้ว เราก็ใส่น้ำร้อนลงไปอีก สอง ถ้วยตวง ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็คนให้ละลายอีกทีนึง คนให้เข้ากันเลย ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมแก้วมาเลย อย่าลืมใส่น้ำแข็งลงไป ตามมาด้วยก็เทน้ำ Milo ของเราลงไปได้เลย สูตรนี้ลองทำให้ลูกๆดูนะจ๊ะ รับรองชอบแน่ๆ อากาศร้อนๆ อยากได้เครื่องดื่มเย็นๆ แล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงก็ลองสูตรนี้ดูเลย Milo นมสด เอาละจ้ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย